พระพายพัฒน์หรือพระพาย ศัลยแพทย์หัวใจ แต่งงานกับธราดลหรือดินวิศวกรระบบรถไฟฟ้าที่รู้จักกันมาตั้งแต่เรียนมหาวิทยาลัยจนมีลูกสาวอายุ 3 ขวบชื่อน้องน้ำไนท์หลังจากเริ่มต้นเป็นหมอและแม่ พระพายหายใจเข้าเป็นคนไข้ หายใจออกเป็นลูก จนหลงลืมหน้าที่ภรรยา บวกกับความเป็น perfectionist ทำให้พระพายกับดินมีปากเสียงอยู่บ่อยครั้ง ในวันครบรอบแต่งงานดินเตรียมของขวัญเซอร์ไพรส์ภรรยาพร้อมดินเนอร์โรแมนติก แต่กลับเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้ชีวิตคู่ของดินกับพระพายต้องเกิดรอยร้าว หลังวันครบรอบแต่งงานดินมีพฤติกรรมแปลกไปไม่เหมือนเดิมทำให้พระพายสงสัยว่าสามีแอบนอกใจเลยมาขอคำปรึกษาจากฝนกับนิด้าเพื่อนสนิทที่คบกันมาตั้งแต่สมัยเรียน พระพายแอบสืบจนได้พบเฟรมเซเลบสาวเจ้าของแบรนด์เสื้อชื่อดังอยู่กับดิน2 ต่อ 2ในห้องที่โรงแรม ช่วงเวลาดีๆในวันหยุดสุดสัปดาห์ของพระพายกับดินที่หวังว่าจะเป็นทริปกระชับความสัมพันธ์ครอบครัวกลับกลายเป็นชนวนเหตุทำให้ทั้งคู่ทะเลาะกันหนัก บวกกับพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปมากของดินทำให้พระพายรู้สึกกังวลใจ ส่วนเฟรมถูกผู้ชายที่เคยมีความสัมพันธ์ด้วยย้อนกลับมาตามคุกคามจนมีปากเสียงกับมณียา แม่ที่ผิดหวังเรื่องที่ลูกสาวคบผู้ชายไม่เลือกไม่เว้นแม้แต่ผัวชาวบ้านตรงกันข้ามกับอัคนีที่ตามใจเฟรมทุกอย่างยกเว้นเรื่องเดียวเกี่ยวกับนิด้าเมียน้อยระดับพรีเมียมที่มีสถานะเป็นผู้บริหารบริษัทและเป็นไม้เบื่อไม้เมากับเฟรมมาโดยตลอด เฟรมบุกมาหาพระพายถึงโรงพยาบาลพร้อมกับมณียาแม่ที่ป่วยเป็นโรคหัวใจและรักษาตัวกับพระพาย อานนท์ทั้งแปลกใจและเป็นห่วงว่าน้องสาวจะทำให้พระพายเดือดร้อน ด้านพระพายสงสัยหนักว่าดินแอบมีคนอื่นเพราะพฤติกรรมที่เปลี่ยนไป เฟรมรู้สึกว่าดินดูห่างเหินทำให้ยิ่งอยากเอาชนะเลยหาวิธีปั่นหัวพระพาย ดินแอบนัดพบกับเฟรมแม้จะรู้ว่าผิดแต่ตัดใจไม่ได้พระพายมั่นใจว่าดินแอบมีผู้หญิงอีกคนแต่ยังจับไม่ได้คาหนังคาเขา เลยวางแผนสะกดรอยตามดินโดยมีนิด้ากับฝนช่วยกันสืบหาผู้หญิงอีกคนของดิน แม้รู้ว่าอาจจะทำให้ครอบครัวเกิดรอยร้าวแต่พระพายไม่อยากให้ปัญหาเรื่องการนอกใจมาบั่นทอนชีวิตคู่และต้องการเคลียร์ให้จบ เฟรมวีนแตกที่ถูกไล่ต้อนเป็นครั้งแรกในชีวิตจากผู้หญิงที่เคยดูถูกมาตลอดอย่างพระพาย ส่วนอานนท์รู้สึกดีเวลาที่อยู่กับฝนและค่อยๆเปิดใจโดยไม่รู้ตัว เฟรมทะเลาะกับมณียารุนแรงจนมณียาอาการทรุดหนักต้องรีบผ่าตัดเป็นการด่วน อานนท์โทษเฟรมที่เป็นต้นเหตุทำให้แม่อาการโคม่า พระพายวางแผนบางอย่างเพื่อยืนยันความจริงที่ได้รู้ แต่กลับได้พบความจริงอีกเรื่องที่ทำให้ช็อกยิ่งกว่าเรื่องดินนอกใจ ดินพยายามง้อขอคืนดี แต่พระพายยังทำใจไม่ได้ที่ดินทรยศหักหลังที่สำคัญคือโกหกหลอกลวงเรื่องเฟรม ส่วนเฟรมโดนสังคมถล่มเพราะมีคลิปลับหลุดกลางโซเชียล คลิปหลุดแฉเฟรมที่ถูกแชร์ว่อนโซเชียลทำให้อานนท์โกรธดินมาก ดินรู้สึกผิดกับอานนท์เพื่อนสนิทและครอบครัวเลยตัดสินใจหยุดการติดต่อทุกกรณีกับเฟรมเพื่อพระพายกับลูก ส่วนเฟรมไลฟ์สดกรณีคลิปฉาวด้วยสภาพย่ำแย่พร้อมกับคิดจะใช้ชีวิตตัวเองเป็นเดิมพันเพื่อล้างดินไว้แต่กลับถูกพระพายตลบหลัง เฟรมยังไม่ยอมแพ้เรื่องดินเลยคิดแผนใหม่บุกมาบ้านพ่อแม่ดินเพื่อจุดประสงค์บางอย่าง มณียาเสียใจเรื่องคลิปฉาวเฟรมจนเกิดอาการทรุดหนักเข้าโรงพยาบาลอีกครั้ง พระพายกับดินกลับมาคืนดี แต่พระพายยังไม่สามารถเชื่อมั่นดินได้อย่างสนิทใจทำให้ดินอึดอัดที่เหมือนโดนจับผิดถึงขั้นขึ้นเสียงกับพระพาย พระพายประกาศขอหย่าหลังเห็นกับตาว่าดินอยู่บนเตียงกับเฟรมในห้องนอนที่เคยเป็นเรือนหอ แต่ดินยืนยันไม่ยอมหย่าและขอโอกาสจากพระพาย นิด้าบุกไปบ้านอัคนีเพื่อจัดการกับเฟรมทั้งที่เคยประกาศว่าจะไม่มีวันไปเหยียบบ้านหลังนี้ ส่วนมณียาเสียใจมากที่เฟรมทำร้ายครอบครัวของพระพาย หมอที่มีบุญคุณช่วยชีวิต ด้านอนนท์โกรธมากที่ดินกับเฟรมไม่รู้จักยับยั้งชั่งใจ แต่เฟรมไม่แคร์พร้อมยืนยันจะใช้ทุกวิถีเพื่อเอาชนะพระพายให้ได้ มารุตพยายามเตือนสติพระพายเรื่องหย่าเพราะเป็นห่วงความรู้สึกของน้ำไนท์หลานสาว เฟรมมุ่งมั่นจะเอาชนะพระพายเพื่อให้ได้ครอบครองดิน โดยไม่เกี่ยงวิธีทำให้มณียาโกรธมากประกาศตัดขาดความสัมพันธ์แม่ลูกกับเฟรมถ้าไม่ยอมเลิกกับดิน ตรงข้ามกับอัคนีที่แม้จะไม่เห็นด้วยเพราะ รักลูกสาวเลยต้องยอมทำตามคำขอบางอย่างของเฟรม ส่วนดินยังคงเสียใจเรื่องพระพายทำให้เฟรมร้อนใจมากอยากรีบแต่งงานกับดินให้เร็วที่สุด จรูญพ่อของดินเสียชีวิตกระทันหัน สุรีโทษว่าเป็นความผิดของเฟรม ส่วนพระพายกับดินกอดกันร้องไห้ต่างฝ่ายต่างปลอบใจกัน ตรงข้ามกับเฟรมที่โกรธจัด เพราะงานแต่งที่เตรียมการไว้ต้องเลื่อนออกไปเพราะการตายของพ่อดิน ทางด้านอัคนีใช้วิธีบีบคั้นดินทุกทางเพื่อให้แต่งงานกับเฟรม ดินยังไปมาหาสู่เยี่ยมลูกเป็นประจำ ทำให้ต้องเจอกับพระพายบ่อยครั้ง ความผูกพันในฐานะพ่อแม่ลูกที่ยังตัดไม่ขาดระหว่างดินกับพระพายที่มีน้ำไนท์ลูกสาวเป็นกาวใจ ทำให้เฟรมรู้สึกไม่มั่นคงกลัวเสียดินกลับไปให้เมียเก่า จึงตั้งใจบุกไปโรงพยาบาลเพื่อประกาศสถานะเมียหลวงตามกฎหมายให้พระพายรับรู้
เฟรมตัดสินใจพาดินมากินข้าวที่บ้าน แต่มณียาแสดงออกว่าไม่ต้อนรับ ทำให้ดินกลืนไม่เข้าคายไม่ออก ด้านพระพายโดนสังคมตัดสินว่าเป็นเมียน้อย เพราะเฟรมบุกมาประจานที่งานแถลงข่าว ทำให้ดินโกรธมากที่เฟรมทำร้ายพระพายจนไม่มีที่ยืน ความหวังดีของสุรีทำให้พระพายเจ็บปวดเสียใจปางตายที่ต้องตกอยู่ในสถานะเมียน้อย ทางด้านอัคนีต้องการลงโทษที่นิด้าแอบมีผู้ชายอื่น เลยจัดการให้โยฮันให้พ้นทาง ส่วนเฟรมบุกมาที่โรงพยาบาลประจานเรื่องพระพายท้องทำให้พระพายอับอาย เสื่อมเสียชื่อเสียง ดินทนต่อไปไม่ไหวประกาศขอจบความสัมพันธ์กับเฟรม เฟรมป่วยหนักดินสงสารไม่กล้าขอหย่า แต่ยังคงแอบไปดูแลพระพายกับลูกในท้องอยู่ห่างๆ ทางด้านอัคนีและมณียารวมถึงอนนท์ทั้งตกใจและเสียใจที่รู้ว่าเฟรมป่วย ส่วนเฟรมรู้ว่าดินยังรักพระพายเลยใช้ความน่าสงสารของตัวเองมาฉุดรั้งดินเอาไว้ และทำทุกวิธีเพื่อต้องการบีบให้พระพายเอาเด็กออก พระพายตัดสินใจขั้นเด็ดขาดขอให้ดินกลับไปดูแลเฟรมที่ป่วยหนักและอย่ากลับมาหากันอีก อัคนีประกาศกลางที่ประชุมปลดนิด้าออกจากตำแหน่งผู้บริหารบริษัท แต่มณียามาขัดจังหวะพร้อมประกาศศึกกับอัคนีอย่างเต็มรูปแบบ ลาขาดสถานะเมียหลวงที่ถูกสามีทำร้ายจิตใจมาตลอดชีวิตการแต่งงาน ส่วนพระพายกลับมาฮึดสู้ใช้วิธีกดดันเฟรมให้ยอมถอนฟ้องโดยดี ถ้าไม่อยากเสียดินไปจริงๆ จากที่เคยเป็นต่อและไม่เคยแพ้ใคร เฟรมกลายเป็นฝ่ายที่ถูกบีบให้ต้องตัดสินใจทำอะไรบางอย่างเพื่อรั้งดินไว้ไม่ให้กลับไปหาพระพาย หลังจากถูกยิงดินยังคงไม่ฟื้น แต่พระพายกับเฟรมยังไม่หมดหวัง แม้ว่าจะดูเลือนลาง นิด้าบอกลาทุกคนไปตามหาความรักเพื่อให้โอกาสตัวเองอีกครั้ง ส่วนเฟรมตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิตเพื่อดิน แม้ว่าดินจะไม่ได้รับรู้ พระพายได้รับบทเรียนจากสิ่งที่เกิดขึ้น เช่นเดียวกับครอบครัวเฟรม โดยเฉพาะอัคนีที่เพิ่งสำนึกเสียใจในวันที่สาย